เดินเล่นดีกว่าเราหลังจากไปเล่น หลังจากถ่ายคลิปลง TikTok แล้วก็เดินเล่นหน่อยดีกว่าไม่มีอะไรทำเนี่ยช่างเถอะ เดี๋ยว น่าจะต้องไปหาเพื่อนดีกว่านะเนี่ยอยากรู้จังว่าเพื่อนเป็นไงบ้างนะ เอ๊ะนั่นตัวอะไรน่ะ เข้าไปดูใกล้ๆหน่อย หน่อยแล้วกัน มันมีพิษมีภัยไหมเนี่ย นี่เธอมาจากไหนเหรอ แล้วเธอเป็นใครเหรอ เธอเป็นตัวอะไรเหรอ น่าจะบาดเจ็บอ่ะ เดี๋ยวฉันรักษาให้นะ โอเครีบไปบ้านเพื่อนดีกว่าเพื่อจะ ไปถามเพื่อนซะหน่อยว่าตัวอะไรเนี่ย อยากรู้จริงเลยแฮะ เพื่อนน่าจะรู้มั่งนะณที่บ้านเพื่อน นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่หรอ มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอ คือเราเจอตัวเป็น ตัวประหลาดที่คล้ายๆสัตว์เลี้ยงของนายอ่ะ ทั้งสีแดงและสีชมพูอ่ะนั่นสัตว์เลี้ยงนายใช่ไหมอ่ะ เพราะมันดูคุ้นมากเลย น่ะออกมาจากบ้านนายแล้วบาดเจ็บด้วยอ่ะ ยังไม่รู้นะว่าสัตว์เลี้ยงนายใช่ไหมแต่ยังไม่รู้เลยนะว่าตัวอะไรอ่ะ คือนายรู้ไหม ครับว่าคือตัวอะไรอ่ะคุณ เรายังไม่รู้ เลยนะ นายพอจะรู้บ้างไหมอ่ะ ฉันว่าแล้วเชียวว่าฉันต้องลืมปิดกรงไว้ ไม่น่า ละทำไมมันดูคุ้นๆ ฉันว่าแล้วว่าฉันต้องลืมปิดกรงไว้ มั้งนะฉันต้องย้อนกลับไปดูแล้วล่ะ
ไม่มีใครทำให้หรอกเรื่องพวกนี้นะ
เราว่าแล้ว ฉันว่าแล้วเชียวว่าฉันต้องลืมปิดกรงเพราะมันหนีไปแล้ว เออใช่ ฉันลืมปิดกรงมันไว้อะมันก็เลยหนีไปอะขอโทษที
คันปูพองขึ้น ตามตัว
ฉันว่าสัตว์เลี้ยงนายตามฉันมาอยู่นะไม่รู้ว่ามันจำนายได้หรือเปล่าเพราะว่า น่าจะอยู่ตรงนั้นมานานแล้วอะเพราะว่าฉันไม่ค่อยออกจากบ้านบ่อยเพราะว่าช่วงนี้มีโควิด-19 ระบาดไงก็เลยไม่ค่อย ออกจากบ้านบ่อยยังคือเท่าที่ฉันดูจากแผลนะแผลมันดูเน่านิดนึงแสดงว่าน่าจะผ่านมาหลายวันอยู่เหมือนกันน่ะ นะแล้วมันจำนายได้หรือเปล่าแล้วนายลืมปิดกรงไว้เมื่อตั้งแต่วันไหนหรือว่านายเห็นครั้งสุดท้ายที่วันอะไร บอกหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็ตั้ง10 เดือนกว่าแล้วน่ะเมื่อ10 เดือนที่แล้วอ่ะ ว่าไงนะ10 เดือนกว่านี่นะ ย่า เกิดเกินช่วยเราด้วย มันจะฆ่าฉันแล้ว มันจะฆ่าฉัน ฉันว่ามันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยขนาดนั้นนะ ฉันว่ามันน่าจะเลียเธอนะเลียแน่นอน ใช่แต่ช่วยฉันเอาออกไปจากไอ้สัตว์ตัวนี้ทีใครก็ได้
มึงไม่ให้สนใจกับพระพุทธ คนเรา รู้ ก็ได้ มาสนใจฟัง
ไปเลยไปฉันไม่เลี้ยงนายแล้วนายเป็นอิสระและไปเลยไป โอเค ตอนนี้ฉันไม่อยากเลี้ยงมันมาแล้วล่ะ ตอนนี้มันไปหวัดแล้วล่ะ แค่นี้แหละ นะ ก็น่าจะไป หาเจ้าของใหม่อ่ะ เพราะว่าฉันไม่อยากจะเลี้ยงแล้ว ฉันขี้เกียจเลี้ยงแล้วเพราะว่ามันหนีตลอดเลยล่ะ ก็มันดื้อมาก น่าจะแค่นี้นะเพื่อน ก็นายออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ฉันไม่อยู่แล้วบ้านเพื่อนเนี่ย ไม่ไหวจริงๆโดนสัตว์เลี้ยงกระทืบจนได้โดนกระทืบจนได้
สังขารอันนี้ให้เห็นตามเป็นจริง
พากย์เสียงโดย
เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้นั้น
ชอบประจานคนแย่เซน เนี่ยเซนชอบประจานคนแย่ channel หรืออันดานั่นแหละ ก็ชื่อช่องมันเขียนว่า ชอบประจานคนแย่ channel ก็เอาชื่อช่องไปก่อนแล้วกันชื่อช่องไปก่อนแล้วกัน
วุ่นวายดิ้นรนไป
พากย์ไทยโดย ชอบประจานคนแย่ channel
อดไม่ทนไม่
สร้างขึ้นโดยชอบประจานคนแย่ channel หรืออันดานั่นแหละ ก็เพราะว่าคนสร้าง มันขี้เกียจเรียกชื่อตัวขี้เกียจเรียกชื่อ ขี้เกียจเรียกชื่อตัวเอง หรือไม่อยากจะพูดชื่อตัวเองก็เลยพูดชื่อช่องไปก่อนแล้วกันเพราะคนไม่ขี้เกียจอะขี้เกียจทำต่อด้วยบาย